มาลาโทษไปถึงพระอุปัชฌายะครูบาอาจารย์ ขอขมาลาโทษไปถึงบิดามารดา ญาติสนิทมิตรสหายพรหมเทพมนุษย์ครุฑนาคทั้งหลายหากประมาทพลาดพลั้ง ไม่ทราบและบางทีเราเจตนาบ้างไม่เจตนาบ้างแต่ว่าเป็นกิริยาอาการที่ไม่เป็นที่ดีงาม เราก็ขอขมาลาโทษนะเพื่อความบริสุทธิ์ผุดผ่อง บางทีผู้ใหญ่ก็ล่วงเกินต่อผู้น้อยบางทีผู้น้อยก็ล่วงเกินต่อผู้ใหญ่ บางทีญาติก็ดีมิตรก็ดีเพื่อนก็ดีสหายก็ดีก็ล่วงเกินแก่กันและกัน บางทีมนุษย์เราก็ล่วงเกินต่อสัตว์บางทีสัตว์ก็ล่วงเกินต่อมนุษย์เจตนาบ้างไม่เจตนาบ้าง แต่ว่าถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีนั่นแหละถ้าเป็นอกุศลก็คือเป็นอกุศลถ้าเป็นบาปก็คือเป็นบาป เพราะนั้นเราก็ มาทำพิธีขอขมาเสีย และเป็นพิธีที่ทำกันมาเป็นประจำก็คือวันเข้าพรรษานั่นแหละ วันแรม วันเข้าพรรษาวันแรมค่ำหนึ่งวันแรมสองค่ำสามค่ำ โดยเฉพาะวันแรมห้าค่ำก็ไปรวมกันที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามโบสถ์พระแก้ว ที่กรุงเทพมหานครเอา พระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระประจำคู่บ้านคู่เมืองเป็นหลักเป็นชัย ขอขมาลาโทษเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโน่นแหละปีหนึ่งก็ถือว่าครั้งหนึ่งเป็นหลักทีนี้ก็ไปกราบไปไหว้ขอขมาลาโทษพระเถระพระมหาเถระอุปัชฌายะครูบาอาจารย์ ด้วยในวันนั้นเป็นเทศกาลในการเข้าพรรษา นะ เพราะนั้น